VivaCutPRO Video Editor 101 สอนเครื่องมือตัดต่อวิดีโอบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอบนโปรแกรม VivaCut นั่นเองนะ เพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้ จะมี playlist สอนวิดีโอมากมายหลายซีรีส์นะครับ 500 ตอนบวกบวกนะครับ โอเค ก็ทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วก็ กดเปิดเข้าไปได้เลยนะฮะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ จะมีโฆษณาบ้างนะครับ ก็อาจจะต้องปิดไปนั่นเองนะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ หน้าต่างปกติจะเป็นแบบนี้นั่นเอง ให้เรากดปุ่มสีม่วงนะครับ ที่อยู่ด้านบนสุดนะครับคำว่าสร้างกดเข้าไปเลยนะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเข้าสู่หน้าต่างการเลือกวิดีโอนั่นเอง ให้เราเลือกวิดีโอสักหนึ่งวิดีโอ จากนั้นกดคำว่าต่อไปปุ่มสีม่วงที่อยู่ทางด้านขวามือด้านล่างสุดจอนะครับนะ เห็นไหมครับ กดเข้าไปเลยนะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับ ด้านล่างสุดของจอคือเมนูการแก้ไขนะฮะ ตรงกลางจอคือ เมนูการเลื่อนเวลานะครับว่าเราจะแก้ไขช่วงเวลาไหนนั่นเอง ส่วนด้านบนสุดก็คือการแสดงผลของวิดีโอนะครับ แล้วก็ขวาสุดก็คือส่งออกก็คือเซฟนั่นเองโอเค ส่วน ไอ้ตรงนี้ครับโฆษณาเนี่ยตรงที่ว่าเป็นลายน้ำนะฮะ ต้องเสียตังค์นะครับถึงจะลบได้นะโอเคนะครับ มาดูเมนูกันดีกว่านะ เมนูแรกนะครับคำว่าแก้ไขคลิปที่อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านล่างสุดเลยเป็นรูปกรรไกรกดเข้าไปนะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีเมนูโอ้โห เยอะมากเลยนะครับเนี่ยเยอะจริงๆนะเนี่ย นะ มีอะไรบ้างอันแรก Animator นะครับกดเข้าไปนะจะมีอะไรบ้างนะ กดเข้ามาแล้วก็จะมีปุ่มปรับตำแหน่งนะครับเนี่ยปุ่มปรับตำแหน่งนะ เนี่ยปรับตำแหน่งของวิดีโอนั่นเองนะครับ เลื่อนไปซ้าย เลื่อนไปขวานะครับ เลื่อนขึ้นบนนะฮะ เนี่ยปรับสถานะนะครับเนี่ยเลื่อนได้นะครับ เลื่อนวิดีโอหรือ จะเอานิ้วไปลากตรงด้านบนสุดของจอได้เลยนะครับ ต่อมาอะไรบ้างหมุนนะครับ สามารถ หมุนวิดีโอได้นั่นเองนะฮะ ต่อมาอะไรอีกปรับใกล้ไกลก็คือการซูมนะครับ ซูมเข้าซูมออกของวิดีโอนะจ๊ะ มาต่อมานะครับ อะไรเอ่ยให้เรากดซ้ายมือนะครับด้านล่างสุดเพื่อย้อนกลับไปนะครับนะเมนูเดิมนั่นเอง เวลาเราแก้ไขแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะฮะ ต่อมาแบ่งคืออะไรนะครับแบ่งนะครับ เราก็ต้องเลือกช่วงเวลาก่อนนะแล้วก็กดคำว่าแบ่ง มันก็จะตัดนะครับ สังเกตตรงกลางจอไหมฮะมันจะมีขอบขาวๆขอบซ้ายขอบขวานะครับเนี่ยเราสามารถตัดวิดีโอนะครับแบ่งได้นั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวลองตัดไว้หลายๆอันหน่อยแล้วกันนะเพื่อความ สะดวกแต่ตัดได้กี่อันเนี่ยหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งนะจ๊ะ โอเคต่อมานะครับฟิลเตอร์กดเข้าไป ก็จะมีฟิลเตอร์ให้เราใช้งานนะ เยอะเลยนะครับนะก็ถ้าเป็น try เป็นปุ่มสีเหลืองๆก็แปลว่าเสียตังค์นั่นเองให้โอเคนะ ก็เลือกมาสักอันนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ กดเข้าไปแล้วกดสำเร็จนะจ๊ะ ต่อมาอะไรเอ่ยปรับปรุงนะครับกดเข้าไป ก็จะมีนะครับปรับนะความสว่างนั่นเองนะครับความสว่างของวิดีโอนะ เนี่ยความอิ่มตัวอะไรก็ว่านไปนะครับนะโอเคนะครับง่ายๆจากนั้นกดปุ่มซ้ายมือนะครับที่เป็น ตัวนะครับไปทางซ้ายนะเนี่ยซ้ายสุดนะปุ่มมันก็จะย้อนกลับนั่นเองนะฮะ มา ต่อมาอะไรเอ่ย ระดับเสียงนะครับเราสามารถปรับลดระดับเสียงได้นะครับตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองโอเค สามารถปิดเสียงก็ได้นะครับเนี่ยปิดเสียง ตัวเลขก็จะหายไปนะครับถ้าเปิดเสียงก็จะมีโอเคนะแทนที่ก็คือการเอาวิดีโอ อื่นนะครับมาแทนที่วิดีโอตรงนี้นั่นเองโอเคนะ ครอบตัดกดเข้าไปนะครับก็สามารถ นะปรับขนาดของไซส์วิดีโอนะครับที่เราต้องการครอบนะครับเนี่ย ปรับได้นะ โอเคนะครับกดยืนยันนะ ประมาณนี้นั่นเองโอเคนะ ต่อมาแก้ไขคืออะไรกดเข้าไปก็จะมีการพลิกไปมานะครับเนี่ย นะพลิกไปมานะ โอ้หลุด นะครับ อยู่ไหนอยู่ไหน แก้ไขนะ ครับสามารถ พลิกไปมาได้นะครับเนี่ยพลิกแนวได้นะ กดเข้าไปนะครับ นะพลิกแนวนอนแนวตั้งนะ หมุนก็ได้นะหมุนก็ได้นะโอเคนะจ๊ะ ส่วนวิธีการยืนยันก็คือการกดซ้ายมือด้านล่างสุดของจอเหมือนเดิมครับย้อนกลับไป ต่อมา อะไรเอ่ยความเร็วนะครับก็ปรับ speed ของช่วงเวลาตรงนั้นนั่นเองนะฮะไม่ยากย้อนกลับก็คือการ revert นะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ กดย้อนทีเดียวแป๊บเดียวมันหายกลับเป็นมันเลย <laughs> นะ ตึงนะตึงตึงตึงก็คือการนะครับ เพิ่มคลิปซ้อนภาพก็ได้นะฮะประมาณนี้นะเพิ่มสำเนาคือการ Copy นั่นเองนะจ๊ะเนี่ย Copy ได้นะครับ Copy ได้ เนี่ยถ้าเกิน Copy เกินก็ต้องเสียตังค์นั่นเองนะก็ลบไปครับ นะ โอเคนะครับก็วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะ ต่อมาซ้อนทับกดเข้าไปนะครับเราสามารถเอาวิดีโอนะครับอื่นมาซ้อนนะครับ เนี่ยกดเลือกมากดเสร็จนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะ มันจะทำการแปลงไฟล์นะครับนะ ก็รอนะครับ การเอาวิดีโอนะครับมาซ้อนกับวิดีโอที่เรา ตัดต่อนั่นเองนะฮะโอเคนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โปรแกรมพวกนี้นะเป็นโปรแกรมฟรีนะครับมันจะมีโฆษณานะถ้าเรากดไปใช้งานไปอาจจะมีโฆษณาเราก็กดปิดไปนะครับนะไม่ยากฮะ ส่วนมาก โปรแกรมแนวนี้จะ Copy กันนะปุ่มคล้ายๆกันถ้าเราเล่นโปรแกรม ตัดต่อสักวิดีโอหนึ่งเป็นนะฮะ เราก็สามารถไปเล่นโปรแกรมอื่นได้อย่างง่ายๆครับ ส่วนวิธีการต่างๆเนี่ย ไม่ยากเลยเราชอบวิดีโอ ของใครนะครับแล้วก็สังเกตดูแนวทางแล้วก็ Copy นะ ประมาณนี้ไม่ยากครับอย่าคิดเยอะนะโอเคนะครับกดทับซ้อนก็จะเป็นแบบนี้นะเอามาทับซ้อนนะ แล้วก็กดลบไปได้นะครับนะ เอามาทำไมเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ VFX นะครับกดเข้าไปก็จะมีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับเยอะแยะเลยนะ ก็เลือกไปได้นะครับเนี่ยกดค้างนะเพื่อเลือกนะ
5 ชั่วโมงผมภายนะครับ
เนี่ยกดนะครับประมาณนี้นะ โอเคครับกดค้างที่ตัวเอฟเฟกต์นะครับมันก็จะ มีแถบสีเหลืองขึ้นมาตรงกลางจอนั่นเองนะฮะ มีไหนอีกอ่ะลองสักอันนะครับกดค้าง นะครับ
Google AdSense Card
เนี่ยประมาณนี้นะ สังเกตนะไปลองเล่นกันดูนะโอเคกดซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับสังเกตก็จะมีเอฟเฟกต์นะประมาณนี้นะโอเค ต่อมา เพลงนะครับกดเข้าไป ก็จะมีให้เราเลือกเพลงนะครับแล้วก็กด เลือกเลยนะครับสักเพลงหนึ่งนะแล้วก็กด ดาวน์โหลดลงไป แล้วก็กดเพิ่มนะฮะ เมื่อกดมาแล้วนะครับ สังเกตตรงกลางจอจะมีเป็นรูปคลื่นเสียงนะครับเนี่ยคลื่นเสียงสีเขียวๆนะ เราสามารถ เลือกนะครับ เลือกช่วงเวลาได้ ด้านล่างสุดของจอจะเป็นเมนูการแก้ไขเสียงนะครับ ปรับลดระดับเสียงได้นะ กด นะครับจุดจังหวะได้นะครับเนี่ยกดจุดจังหวะไปนะครับเนี่ยจังหวะตรงไหนก็ว่ากันไปนะเนี่ยนะ สามารถเลือกได้นะครับเนี่ย pointer นั่นเองโอเค ต่อมา แบ่งนะครับเราสามารถกดแบ่งคัดได้นะฮะเนี่ยคัดได้ เนี่ย คัดตัดนะครับ อุ้ยลุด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 ย้อนกลับย้อนกลับนะ นี่ฮะย้อน ไปมาได้ครับไม่ยากโปรแกรมพวกนี้ครับใจเย็นๆค่อยๆเล่นก็เป็นนะโอเค นี่ครับ เราสามารถทำเปิดเป็น fade in fade out ได้นะเนี่ยกดเข้าไปนะครับ ต้องเลือกก่อนนะแล้วกด นะครับเปิดเป็น fade in fade out ก็ว่านไปนะฮะ นะลองดูนะจ๊ะ โอเค ค่อนข้างจะ อันนั้นหน่อยนะครับโปรแกรมกดนิดนึงออกเมนู <laughs> นะ ต่อมานะครับเราก็เลือกช่วงเวลาก่อนถ้าจะเยอะนะโอเค กดข้อความนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ข้อความเลยไม่คิดเยอะนะ test นะครับ test test เข้าไป กดนะครับ ย้อนลงมานิดนึงนะครับ ก็จะมีตรงกลางจอเป็นแถบสีเขียวๆครับคือข้อความนั่นเองเราสามารถกดเข้าไปนะครับทีหนึ่งนะที่ข้อความได้นะครับเนี่ย ข้อความนะกดเข้าไปนะครับเราสามารถ เพิ่มเวลาได้นั่นเองนะ เนี่ยจะมีการ ใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วยนะ ลองใส่ดูนะครับว่าใส่เอฟเฟกต์ในข้อความได้ไหมนะครับ เนี่ยกดเข้าไปนะกดค้างนะ
พินการ์ดที่
เนี่ยกดใส่ off นะเอฟเฟกต์ในข้อความก็ได้นะเนี่ย ข้อความนะ เนี่ยโอเคนะครับ เนี่ยไว้นี้ละกันนะครับ test สังเกตนะโอเค ต่อมามีอะไรอีก สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ ลองดูนะครับเนี่ย test เปลี่ยนสีเพิ่มหนาเพิ่มเงานะครับโอ้โหเยอะจริงๆไปลองเล่นกันดูนะครับไม่ยากนะ ปรับความจางของข้อความก็ได้นั่นเองโอเคนะ ต่อมาสติกเกอร์นะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีเลือกสติกเกอร์แค่2อันเองนะน้อยจัง <laughs> น้อยจัง นะครับมีสติกเกอร์นะครับไปลองเล่นกันดูนะฮะ ประมาณนี้นะ อันไหนดีอ่ะสู้ๆนะครับ นะครับไปลองเล่นกันดูนะฮะโอเค ต่อมาคืออะไร ต่อมามีอะไรอีก Sound Effect นะกดเข้าไปเดี๋ยวเลือกช่วงเวลาก่อนนะครับกด Sound Effect ก็จะมีนะครับเสียงเยอะแยะมากเลยนะครับเนี่ยกดดูสักอันหนึ่งนะครับกดเพิ่มไปนะครับเนี่ยเพิ่มเข้าไปนะครับเราสามารถปรับลดเสียงก็ได้นะลดเสียงปิดเสียงนะครับนะแก้ไขลดเวลานะครับ Copy สำเนาว่านไปนะครับดูสังเกตที่เมนูด้านล่างได้เลยนะครับนะคร่าวๆนะจ๊ะโอเคต่อมามีอะไรอีกเลือกช่วงเวลาก่อนนะครับผ้าใบนะครับกดเข้าไปผ้าใบคืออะไรคือการปรับขนาดของวิดีโอนั่นเองนะครับเราสามารถปรับนะขนาดของวิดีโอนะครับได้นั่นเองโอเคประมาณนี้นะจ๊ะต้นฉบับก็จะคืนค่านั่นเองโอเคต่อมานะครับภูมิหลัง <laughs> โอ้โหภูมิหลังก็พื้นหลังนั่นแหละนะกดเข้าไปเลือกพื้นหลังนะฮะนะเอาสีอะไรดีนะจ๊ะนะครับนะสีขาวก็ได้นะประมาณนี้นะครับกดเสร็จเข้าไปนะครับคร่าวๆวิธีการใช้อุปกรณ์นะจ๊ะต่อมาเราสามารถแบ่งคลิปได้ไหมนะครับยังแบ่งได้อยู่อีกนะฮะเนี่ยกดเข้าไปนะครับมันจะมีแถบตรงกลางช่วงเวลานะครับเนี่ยจะมีสีขาวๆตรงคลิปนะเนี่ยสังเกตนะกดเข้าไปนะครับแบ่งจะมีจุดนะครับกดเข้าไปนะสามารถใส่เอฟเฟกต์ตรงกลางก็ได้นะจ๊ะเนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับกดเสร็จแค่นี้เองนะนะครับกดปุ๊บมานะครับมันจะหมุนหมุนก็ว่าไปนะครับเนี่ยเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ตรงจุดก็ได้นะครับเนี่ยเยอะเลยนะเอาไปประยุกต์กับโปรแกรมอื่นๆนั่นเองนะจ๊ะประมาณนี้นะครับต่อมาสำเนานะก็คือการคัดลอกแต่มันเกินทำไงกดย้อนกลับนะฮะเกิน5ทีไม่ได้นะจ๊ะโอเคมาดูวิธีการเซฟกันดีกว่านะเพราะว่าเมนูหมดแล้วมีอยู่แค่นี้นะประมาณนี้นะจ๊ะกดที่ขวามือด้านบนสุดเลยปุ่มสีม่วงกดเข้าไปนะครับส่งออกแล้วก็เลือกนะครับขนาดจากนั้นรอนั่นเองโอเคนะครับก็รอให้ครบ100นะตอนนี้กำลังเซฟอยู่นั่นเองโอเคถ้าเซฟเสร็จแล้วก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ